ซึ่งตัวอาร์มอนเนี่ยครับดั้งเดิมแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจอยู่แล้วนะเขาอะรักเอโคจริงๆนะครับแต่ว่าไอพฤติกรรมที่มันทำเนี่ยเอสจะมองว่าเฮ้ยมึงรักแล้วมึงทำอย่างนี้เนี่ยนะมองอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วครับแต่อาร์มอนเนี่ยความรู้สึกมันอยู่ในจิตใจความรักที่มีกับเอโคที่แท้ true นี้มันจะได้ไปขยี้ในตอนของยูเบลครับซึ่งยูเบลเนี่ยก็ได้มาต่อสู้กับอาร์มอนในท้ายที่สุดนะครับก็คือตอนที่ยูเบลได้ต่อสู้กับเฮลไคเซอร์มาเสร็จแล้วก็จะถึงช่วงที่ว่าต่อสู้กับยูเบลโดยที่ว่าอาร์มอนเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวยูเบลหมดธุระกับเขาแล้ว แล้วก็ไอการที่อาร์มอนได้พลังตัวนี้มาก็ต้องยอมรับว่าตัวยูเบลก็มีส่วนช่วยแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยตัวยูเบลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเอโคต้องมาตายทั้งทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนสังเวยเอโคเองนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาร์มอนก็ต้องการจัดการกับยูเบลอยู่ดีครับแล้วพอยูเบลสู้กับเฮลไคเซอร์ตัวเองเสียพลังไปเยอะตัวยูเบลนะครับกลับกลายเป็นว่าเขาเตรียมแผนเอาไว้ว่ามีอาร์มอนไว้ก็ดีเพราะอาร์มอนที่มีความมืดในจิตใจที่เขาเล็งมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะทำให้ตัวยูเบลสามารถที่จะกลืนกินพลังงานตรงนั้นแล้วก็ฟื้นพลังขึ้นมาเพื่อรอสู้กับจูไดอีกทีหนึ่งครับ